พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ มื้อนี้นำเสนอ แปลกบ่ สวยอ่ะ <laughs> ดูเพื่อนๆ <laughs> ดูค่ะ อืม ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ สวยมากเลย <laughs> แปลกบ่ แปลกบ่พี่น้อง อืม ขึ้นมาคือเก่าติละลูก เออ แน่ ทำไมลงไปอย่างนี้ล่ะคะ อืม เออ เนาะ แปลกบ่พี่น้อง <laughs> แปลกบ่ งามบ่อ่ะ นี่เห็นบ่ สวยอ่ะ ดูค่ะ เป็น เป็นต้นหวานหอมนะพี่น้องจ๋า นี่คือ เขาเอิ่นเอียงล่ะ ภาษาไทยเอิ่นเปราะหอม ภาษาไทยเอิ่นเปราะหอมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ ยุ่งก็ได้ ยุ่งกับกัดเพราะยุ่ง นี่คือเปราะหอมค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ปลูกเพิ่น <laughs> เอาหัวเพิ่นออกจากกระถาง แล้วเอาเพิ่นมาวางไว้เพิ่นขึ้นประท่านได้ปลูกเพิ่นนี่ ว่าจะเอาเพิ่นไปลง ลงดินอยู่เนาะ นี่ หอมนะพี่น้องจ๋า ตัวนี้เป็นหวานหอมนะ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาปลูกไว้ ต้องมีติดบ้านติดเฮือนไว้นะพี่น้อง สรรพคุณเพิ่นกะ กะ เอาไปประกอบอาหารก็ได้นะพี่น้อง เอาใบเพิ่นไปหมกใส่กบ นะ หัวเพิ่นก็เอาไปไปเป็นเครื่องเทศก็ได้นะ หัวเพิ่น แต่ก็ได้ยินเพิ่นบอกมาว่าหัวเพิ่นน่ะ จะเป็น คนที่เป็นนิ่วอ่ะ เป็นนิ่ว ถึงขั้นเหี่ยวออกเป็นเลือด เอาไปต้มกินนะ เป็น เป็นสลายนิ่วได้เนาะ แต่ก็บ่ทันเคยลองจักเทื่อนะ มันแปลกอะพี่น้อง <laughs> ดู ไม่เคยเห็นอะแบบนี้นี่ นี่เห็นไหม แปลกแต่จริงอะนี่ <laughs> สวยมากเลย เป็นอย่างมันคือเป็นแบบนี้อะนี่ ใบขาวใบด่างเลยอะ นี่เนาะ เป็นอย่างคืองอลงแบบนี้ล่ะลูก หืม หืม นี่ <laughs> เป็นงอลงแบบนี้อะพี่น้อง อืม สวยอ่ะ สีเขาสวยมากเลย ดู แต่คือผู้เฒ่าเพิ่นพาปลูกไว้ก็คือมีไว้ติดบ้านติดเฮือนเนาะพี่น้องจ้าเพิ่นจะได้ใส่ยามสงกรานต์นะเอาไปเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมไปสรงพระ หรือจะเอาไปเฮ็ดน้ำหอมทำพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับประเพณีทางภาคอีสาน เนาะ เฮ็ดน้ำหอม เอาไปให้พระเพิ่น เพิ่นเฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำมนต์เพิ่นว่าซั่นซะ อืม นะคะเพื่อนๆ ผู้เฒ่าเพิ่นก็พาปลูกมาแต่พ่อแต่แม่แหละเนาะเพิ่นพาปลูกไว้ ก็ได้ใช้ยามสงกรานต์ก็คือเฮ็ดน้ำหอม ไปสรงพระนี่แหละ นะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้ที่นำเสนอก็คือเห็นใบเขาแปลกดี นี่ เพิ่นขาวอ่ะออกขาวออกเหลืองเลยอ่ะสวยอ่ะเห็นเขาสวยก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะคะเพื่อนๆเอามาให้พี่น้องเบิ่ง เนาะ ประโยชน์ของเพิ่นก็มีมากมายคือกันพี่น้องจ้า เป็นว่านหอมเป็นหามว่านหอมที่มีคู่บ้านคู่เฮือนคู่บ้านคู่เฮือน มาแต่แต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะพี่น้อง คนที่อยู่ทางภาคอีสานเพิ่นน่าจะฮู้นะคะ ทุกคน นี่ ว่านหอม หรือภาษาไทยเพิ่นก็จะเอิ้นเปราะหอมนะคะ นี่ กินได้ค่ะกินได้ กินได้ หัวเพิ่นสามารถเอาไปประกอบไปประกอบอาหารเป็นเครื่องเทศได้นะ นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องจ๋าเห็นใบเพิ่นแปลกก็เลยอยากเอามาให้เบิ่งซื่อๆนะคะเพื่อนๆจ๋าฝากกดติดตาม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้บ้านบุญมีมาตลอด คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ